สวัสดีครับ วันนี้เราพามากินที่หมีพ่นไฟแบริ่งครับ
ไปทางนี้เร็วเดินไป เห็นยังเห็นยัง
ตามผมมาเลย
เห็นยังครับ ไหนสั่งกันครับ เอาอันไหนครับ นมฮอกไกโดเนาะใส่ไข่มุก โอเค ระดับความหวาน25ครับครับ พ่นไฟพ่นไฟด้วย45 บาท แล้วรับทางนู้นใช่ไหมครับ แล้วก็ รอแป๊บนึงนะครับ ของหนูออเดอร์74นะครับ ตื่นได้ไหม ได้แล้วครับลูกเอาถือดีๆสวัสดีครับโอเค ถือดีๆครับโอเค
ได้แล้วครับ
เฮ้ยเราด้วยดิบ๊ายบาย ดิ
อร่อยมากเลยครับ
เยี่ยมเลยเหรอโอ้โหเอาดู
อร่อยมากๆเลยครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมนะครับ บาย